เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นพวกกำไลสำริดถ้วย
พาเอฟซีมาชม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
เคลือบจีนถ้วยสังคโลกครับ
เครื่องจำลองสำหรับใช้ในการแสดงภาพยนตร์
ทำทำเป็นรูปตัวอาจารย์
อันนั้นจะเป็นภาพเมืองพิษณุโลกในสมัยอดีตครับที่เขาบอกว่าเป็นเมืองโปกแตกครับแม่น้ำน่านจะไหลผ่านตรงกลาง
โอ้ยเหล็กน้ำพีพระอาจารย์นี่สุดยอดเลยเนี่ย กริดกริดงาช้าง
แล้วก็แม่น้ำแควใหญ่ครับ
โอ้ดูปืนเท่มากเลยอาจารย์เนี่ย
นี่ไง อาถึงเขา
สวยมากเลย
อันนี้ก็จะเป็นอาวุธจำลองครับปืนจำลองแต่พวกมีดดาบนี่จะเป็นของจริงจริง
ของจริงใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับพวกกิจก็ของจริงครับ
โอ้
ด้านล่างก็จะเป็นชามสังคโลกนะครับ แล้วก็จะมีมีดเหล็กน้ำพีครับ
เหล็กน้ำพีหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้มีดเหล็กน้ำพีครับ
นี่อาจารย์เลขาทำหาเหล็กน้ำพีเนี่ย ของจริงเลยไหมครับเนี่ยพี่
ใช่ครับอันนั้นก็หินเหล็กน้ำพีครับ
โอ้ของเหล็กน้ำพี โอ้นี่ของจริงของ ท่านเลยนะ
ลูกปืนเด็ก
โอ้ปืนสุดยอดเลยอาจารย์ อันนี้อะไรลูกสองบน เขาเรียกอะไรนะอาจารย์โบราณปืนโบราณเขาเรียกอะไรนะ
ปืนแก๊ปเหรอ
ทับปืนทับอะไรเขาเรียกนะปืนพระนเรศวรเขาเรียกอะไรนะ
โอ้โหปืนนี่สมัยนี้ เดี๋ยวผมจะเก็บกัน
สุดยอดเลยครับ
ใช้จำลองแสดงภาพยนตร์
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นภาพเมืองพิษณุโลกในปี สองพันห้าร้อย ครับอันนี้ก็เป็นแม่น้ำน่านครับที่ผ่านกลางเมืองพิษณุโลกนะครับก็คือฝั่งนี้ฝั่งแม่น้ำก็จะมีชุมชนเรือนแพครับปัจจุบันก็ย้ายไปอยู่วัดจันทร์ตะวันตกนะครับเนื่องจากมณฑลเทศบาลหรือเทศบาลในปัจจุบันครับเขาเห็นว่าชุมชนนี้อยู่ในน้ำแล้วอาจจะทำให้เกิดสิ่งสกปรกครับก็เลยขอให้เกณฑ์ขึ้นมาอยู่วัดจันทร์ตะวันตกครับ อันนี้ฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นรูปภาพเมืองพิษณุโลกในอดีตนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุมชนเรือนแพในสมัยอดีต
ชอบลำไหนพี่ เรียนแค่ช่วยเห็น ตลอด ผมไปเล่นต่อ
ท่านนิมนต์ข้างใน
เออให้ความรู้ไปสอน
สุดยอดเลย
อันนี้ครับก็จะเป็นภาพ